ขอนอบน้อมสมเด็จพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอนอบน้อมพระธรรมที่พระศาสดาตรัสไว้ดีแล้ว ขอนอบน้อมพระสงฆ์สาวกผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามรอยพระบาทพระศาสดา คำสอนของฮวงโป แปลและเรียบเรียงโดยพุทธทาสภิกขุ เอื้อเฟื้อบทธรรมโดยเมตตาพานิช ประธานธรรมทานมูลนิธิ สวนโมกขพลาราม บทธรรมอ่านโดยอาจิตโตเกียรติรุ่งเรือง ภาคหนึ่ง ว่าด้วยบันทึกชึนเชาของครูบาฮวงโป ตวนชิ แห่งนิกายเซน รวมบันทึกคำสอนและคำสนทนาระหว่างเป่ยสุยกับท่านครูบาฮวงโป ในขณะที่ท่านครูบาพักอยู่ในเมืองชึนเชา ท่านครูบาได้กล่าวกับข้าพเจ้าว่า พระพุทธเจ้าทั้งปวงและสัตว์โลกทั้งสิ้นไม่ได้เป็นอะไรเลย นอกจากเป็นเพียงจิตหนึ่ง นอกจากจิตหนึ่งนี้แล้วมิได้มีอะไรตั้งอยู่เลย จิตหนึ่งซึ่งเป็นที่ปราศจากการตั้งต้นนี้ เป็นสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นและไม่อาจจะถูกทำลายได้เลย มันไม่ใช่เป็นของมีสีเขียวหรือสีเหลือง และไม่มีทั้งรูป ไม่มีทั้งการปรากฏ มันไม่ถูกนับรวมอยู่ในบรรดาสิ่งที่มีการตั้งอยู่และไม่มีการตั้งอยู่ มันไม่อาจจะถูกลงความเห็นว่าเป็นของใหม่หรือของเก่า มันไม่ใช่ของยาว ของสั้น ของใหญ่ ของเล็ก ทั้งนี้เพราะมันอยู่เหนือขอบเขต เหนือการวัด เหนือการตั้งชื่อ เหนือการทิ้งร่องรอยไว้ และเหนือการเปรียบเทียบทั้งหมดทั้งสิ้น จิตหนึ่งนี้เป็นสิ่งที่เธอเห็นว่าตำตาเธออยู่แท้ๆ แต่จงลองไปใช้เหตุผลว่ามันเป็นอะไรเป็นต้นกับมันเข้าดูสิ เธอจักหล่นลงไปสู่ความผิดพลาดทันที สิ่งนี้เป็นเหมือนกับความว่างอันปราศจากขอบทุกๆด้าน ซึ่งไม่อาจหยั่งหรือวัดได้ จิตหนึ่งนี้เท่านั้นเป็นพุทธะ ไม่มีอะไรแตกต่างระหว่างพุทธะกับสัตว์โลกทั้งหลาย เพียงแต่ว่าสัตว์โลกทั้งหลายไปยึดมั่นต่อรูปธรรมต่างๆเสีย และเพราะเหตุนั้นจึงได้แสวงหาพุทธภาวะจากภายนอก การแสวงหาของสัตว์เหล่านั้นนั่นเองทำให้เขาพลาดจากพุทธภาวะ การทำเช่นนั้นเท่ากับการใช้สิ่งซึ่งเป็นพุทธะให้เที่ยวแสวงหาพุทธะ และการใช้จิตให้เที่ยวจับฉวยจิต แม้เขาเหล่านั้นจะได้พยายามจนสุดความสามารถของเขาอยู่ตั้งกับหนึ่งเต็มๆ เขาก็จะไม่สามารถรู้ถึงมันได้เลย เขาไม่รู้ว่าถ้าเขาเองเพียงแต่หยุดความคิดปรุงแต่ง และหมดความกระวนกระวายเพราะการแสวงหาเสียเท่านั้น พุทธะก็จะปรากฏตรงหน้าเขา เพราะว่าจิตนี้ก็คือพุทธะนั่นเอง และพุทธะก็คือสิ่งมีชีวิตทั้งหลายทั้งปวงนั่นเอง สิ่งสิ่งนี้เมื่อปรากฏอยู่ที่สามัญสัตว์จะเป็นสิ่งเล็กน้อยก็หาไม่ และเมื่อปรากฏอยู่ที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายจะเป็นสิ่งใหญ่หลวงก็หาไม่ สำหรับการบำเพ็ญปารมิตาทั้งหกก็ดี การบำเพ็ญข้อวัดปฏิบัติที่คล้ายๆกันอีกเป็นจำนวนมากก็ดี หรือการได้บุญมากมายนับไม่ถ้วนเหมือนจำนวนเม็ดทรายในแม่น้ำคงคาก็ดี เหล่านี้นั้นจงคิดดูเถิด ถ้าเมื่อเธอเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยสัจจะพื้นฐานในทุกๆกรณีอยู่แล้ว คือเป็นจิตหนึ่ง หรือเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพุทธะทั้งหลายอยู่แล้ว เธอก็ไม่ควรพยายามจะเพิ่มเติมอะไรให้แก่สิ่งซึ่งสมบูรณ์อยู่แล้วนั้น ด้วยการบำเพ็ญวัดปฏิบัติต่างๆ ซึ่งไร้ความหมายเหล่านั้นมิใช่หรือ เมื่อไรโอกาสอำนวยให้ทำก็ทำมันไป และเมื่อโอกาสผ่านไปแล้วอยู่เฉยๆก็แล้วกัน ถ้าเธอยังไม่เห็นตระหนักอย่างเด็ดขาดลงไปว่า จิตนั้นคือพุทธะก็ดี และถ้าเธอยังยึดมั่นถือมั่นต่อรูปธรรมต่างๆอยู่ก็ดี ต่อวัดปฏิบัติต่างๆอยู่ก็ดี และต่อพิธีการบำเพ็ญบุญกุศลต่างๆอยู่ก็ดี แนวความคิดของเธอก็ยังผิดพลาดอยู่ และไม่เข้าร่องเข้ารอยกันกับทางทางนู้นเสียเลย จิตหนึ่งนั่นแหละคือพุทธะ ไม่มีพุทธะอื่นใดที่ไหนอีก ไม่มีจิตอื่นใดที่ไหนอีก มันแจ่มจ้าและไร้ตำหนิเช่นเดียวกับความว่าง คือมันไม่มีรูปร่างหรือปรากฏการณ์ใดๆเลย การใช้จิตของเธอให้ปรุงความคิดฝันไปต่างๆนั้น เท่ากับเธอละทิ้งเนื้อหาอันเป็นสาระเสีย แล้วไปผูกพันตัวเองกับรูปธรรม ซึ่งเป็นเหมือนกับเปลือก พุทธะซึ่งมีอยู่ตลอดกาลนั้น ไม่ใช่พุทธะทางรูปธรรม หรือพุทธะของความยึดมั่นถือมั่น การปฏิบัติปารมิตาทั้งหกและการบำเพ็ญข้อวัดปฏิบัติต่างๆที่คล้ายคลึงกันอีกเป็นจำนวนนับไม่ถ้วน ด้วยเจตนาที่จะได้เป็นพุทธะสักองค์หนึ่งนั้น เป็นการปฏิบัติชนิดคืบหน้าไปทีละขั้นทีละขั้น แต่พุทธะซึ่งมีอยู่ตลอดกาลดังที่กล่าวแล้วนั้น หาใช่พุทธะที่ลุถึงได้ด้วยการปฏิบัติเป็นขั้นๆเช่นนั้นไม่ เรื่องมันเพียงแต่ตื่นและลืมตาต่อจิตหนึ่งนั้นเท่านั้น และไม่มีอะไรที่จะต้องบรรลุถึงอะไร นี่แหละคือพุทธะที่แท้จริง พุทธะและสัตว์โลกทั้งหลายคือจิตหนึ่งนี้เท่านั้น ไม่มีอะไรอื่นนอกไปจากนี้อีกเลย จิตเป็นเหมือนความว่าง ซึ่งภายในนั้นย่อมไม่มีความสับสนและความไม่ดีต่างๆ ดังจะเห็นได้ในเมื่อดวงอาทิตย์ผ่านไปในที่ว่างนั้น ย่อมส่องแสงไปได้ทั้งสี่มุมโลก เพราะว่าเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นและให้ความสว่างทั่วทั้งพื้นโลก ความว่างที่แท้จริงนั้นก็ไม่ได้สว่างขึ้น และเมื่อพระอาทิตย์ตก ความว่างก็ไม่ได้มืดลง ปรากฏการณ์ของความสว่างและความมืดย่อมสับเปลี่ยนซึ่งกันและกัน แต่ธรรมชาติของความว่างยังคงไม่เปลี่ยนแปลงอยู่นั่นเอง จิตของพุทธะและของสัตว์ทั้งหลายก็เป็นเช่นนั้น ถ้าเธอมองดูพุทธะว่าเป็นผู้แสดงออกซึ่งความปรากฏของสิ่งที่บริสุทธิ์ผ่องใสและรู้แจ้งก็ดี หรือมองดูสัตว์โลกทั้งหลายว่าเป็นผู้แสดงออกซึ่งความปรากฏของสิ่งที่โง่เง่า มืดมน และมีอาการสลบสลายก็ดี ความรู้สึกนึกคิดเหล่านั้น อันเป็นผลเกิดจากความยึดมั่นต่อรูปธรรมนั้น จะกันเธอไว้เสียจากความรู้อันสูงสุด ถึงแม้ว่าเธอจะได้ปฏิบัติมาตลอดกี่กัปนับไม่ถ้วน ประดุจเม็ดทรายในแม่น้ำคงคาแล้วก็ตาม มีแต่จิตหนึ่งนี้เท่านั้น และไม่มีสิ่งอื่นใดแม้แต่อนุภาคเดียวที่จะอิงอาศัยได้ เพราะว่าจิตนั่นเองคือพุทธะ ถ้าพวกเธอซึ่งเป็นนักศึกษาเรื่องทาง ทาง ทางโน้น ยังไม่ลืมตาต่อสิ่งซึ่งเป็นสาระ กล่าวคือจิตนี้ พวกเธอจะต้องปิดบังจิตนั้นเสียด้วยความคิดปรุงแต่งของเธอเอง พวกเธอจะเที่ยวแสวงหาพุทธะนอกตัวเธอเอง และพวกเธอจะยังคงยึดมั่นต่อรูปธรรมทั้งหลาย ต่อการปฏิบัติเมาบุญต่างๆ และสิ่งอื่นๆทำนองนั้น ทั้งหมดนี้เป็นอันตรายและไม่ใช่หนทางอันนำไปสู่ความรู้อันสูงสุดที่กล่าวนั้นแต่อย่างใดเลย การถวายทานใดๆต่อพระพุทธเจ้าทั้งปวงในสากลโลกไม่เท่ากับการถวายทานต่อผู้ที่ดำเนินตามทางทางโน้นแม้เพียงคนเดียว ซึ่งเป็นผู้กำจัดความคิดปรุงแต่งเสียได้แล้ว เพราะเหตุใดเล่า เพราะบุคคลประเภทนั้นย่อมไม่ก่อความคิดในรูปใดๆทั้งสิ้น เนื้อแท้แห่งสิ่งสูงสุดสิ่งนั้นโดยภายในแล้วย่อมเหมือนกับไม้หรือหิน คือภายในนั้นปราศจากความเคลื่อนไหว และโดยภายนอกแล้วย่อมเหมือนความว่าง กล่าวคือปราศจากขอบเขตหรือสิ่งกีดขวางใดๆสิ่งนี้มิใช่เป็นฝ่ายนามธรรมหรือฝ่ายกันตุการกหรือฝ่ายรูปธรรมหรือฝ่ายกรรมการก มันไม่มีที่ตั้งเฉพาะไม่มีรูปร่างและไม่อาจจะหายไปได้ ผู้ที่รีบจะไปให้ถึงก็ไม่กล้าเข้าไป เพราะกลัวว่าจะพุ่งลงไปสู่ที่ว่างโดยไม่มีสิ่งใดจะให้เกาะหรือให้อาศัยไม่ให้ตก เมื่อเป็นอย่างนั้นเขาจึงดูอยู่แต่ที่ขอบและถอยออกมา ข้อนี้เล็งถึงพวกแสวงหาความหลุดพ้นโดยการเรียนรู้ เพราะฉะนั้นพวกที่แสวงหาความหลุดพ้นโดยการเรียนรู้จึงมีมากเหมือนขนสัตว์ และพวกที่ได้ประสบความรู้แห่งทางทางโน้นด้วยใจตนเองมีน้อยเหมือนเขาสัตว์ พระโพธิสัตว์มัญชูศรีเป็นตัวแทนกฎแห่งธรรมที่เป็นมูลฐานของสัตว์และพระโพธิสัตว์สมันตพัฒน์เป็นตัวแทนกฎแห่งกรรมสิ่งแรกหมายถึงกฎแห่งความว่างอันแท้จริง และไม่ถูกจำกัดขอบเขตและสิ่งหลังหมายถึงการเคลื่อนไหวที่ไม่รู้จักหมดกำลังซึ่งอยู่ภายนอกวงเขตของรูปธรรม พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรเป็นตัวแทนของความเมตตากรุณาอันไม่มีสิ้นสุด พระโพธิสัตว์มหาสถามะเป็นตัวแทนของปัญญาอันยิ่งใหญ่ และวิมลกีรติเป็นตัวแทนของชื่ออันไร้ตำหนิ คำว่าไร้ตำหนิเล็งถึงธรรมชาติอันแท้จริงของสิ่งทั้งปวง ในเมื่อคำว่าชื่อเล็งถึงรูปร่าง ถึงกระนั้นรูปโดยแท้จริงก็ยังเป็นสิ่งเดียวกันกับธรรมชาติที่แท้จริง ดังนั้นจึงเกิดมีคำรวมว่าชื่ออันไร้ตำหนิดังนี้ คุณสมบัติทั้งหลายนี้ซึ่งถูกทำเป็นบุคลาธิฐานว่าเป็นโพธิสัตว์ผู้ยิ่งใหญ่ ชื่อนั้นชื่อนี้ขึ้นมาเหล่านี้ ล้วนแต่เป็นสิ่งซึ่งมีประจำอยู่ในคนเรา และก็ไม่แยกออกไปต่างหากจากจิตหนึ่งที่กล่าวแล้ว จงลืมตาดูมันเถิดมันอยู่ที่ตรงนั้นเองพวกเธอซึ่งเป็นนักศึกษาเรื่องทางทางโน้น เมื่อไม่ลืมตาต่อสิ่งสิ่งนี้ซึ่งมีอยู่ในใจของเธอเองแล้วและยึดมั่นถือมั่นต่อปรากฏการณ์ต่างๆ หรือแสวงหาสิ่งบางสิ่งฝ่ายรูปธรรมจากภายนอกใจของเธอเองอยู่ดังนี้แล้ว ย่อมเท่ากับหันหลังให้ต่อทางทางโน้นด้วยกันทุกคน เม็ดทรายแห่งแม่น้ำคงคานั่นนะหรือ พระพุทธเจ้าได้ตรัสถึงทรายเหล่านี้ว่า ถ้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายและพระโพธิสัตว์ทั้งปวงทุกๆพระองค์ รวมทั้งพระอินทร์และเทพเจ้าทั้งหมด พากันเดินไปบนทรายนั้น ทรายเหล่านั้นก็ไม่มีความยินดีปรีดาอะไร และถ้าโค แกะ สัตว์เลื้อยคลานและมดแมลงต่างๆทั้งหลาย จะพากันเหยียบย่ำเลื้อยคลานไปบนมัน ทรายนั้นก็ไม่รู้สึกโกรธ สำหรับเพชรนิลจินดาและเครื่องหอม ทรายนั้นก็ไม่มีความปรารถนา และสำหรับความปฏิกูลของคูถและมูตรอันมีกลิ่นเหม็น ทรายนั้นก็ไม่มีความรังเกียจ จิตนี้ไม่ใช่จิตซึ่งเป็นความคิดปรุงแต่ง มันเป็นสิ่งซึ่งอยู่ต่างหาก ปราศจากความเกี่ยวข้องกับรูปธรรมโดยสิ้นเชิง ฉะนั้น พระพุทธเจ้าทั้งหลายและสัตว์โลกทั้งปวงจึงไม่แตกต่างกันเลย ถ้าพวกเธอเพียงแต่สามารถปลดเปลื้องตนเองออกมาเสียจากความคิดปรุงแต่งเท่านั้น พวกเธอจะประสบความสำเร็จทุกอย่าง แต่ถ้าพวกเธอซึ่งเป็นนักศึกษาเรื่องทางทางโน้น ไม่ปลดเปลื้องตัวเองจากความคิดปรุงแต่งเสียให้ได้ฉับพลันแล้ว แม้จะเพียรพยายามอยู่กับแล้วกับเล่า เธอก็จะไม่ประสบความสำเร็จนั้นเลย ถ้าพวกเธอถูกผูกพันอยู่กับการปฏิบัติเพื่อหวังบุญต่างๆ ตามแบบของญาณทั้งสามอยู่ดังนี้ เธอจะไม่สามารถรู้ถึงความรู้แจ้งเลย อย่างไรก็ดี การรู้แจ้งแทงตลอดต่อจิตหนึ่งนี้ อาจจะมีได้ทั้งจากการปฏิบัติซึ่งกินเวลาน้อยหรือกินเวลามาก มีอยู่หลายคนที่เมื่อได้ฟังคำสอนนี้แล้ว สามารถปลดเปลื้องความคิดปรุงแต่งออกจากตนได้โดยแวบเดียว แต่ก็ยังมีพวกอื่นซึ่งประสบความสำเร็จอย่างนี้ โดยการปฏิบัติตามหลักแห่งศรัทธา10 ภูมิ10 กรรมบท10 และบุญญกิริยาวัตถุ10 และยังมีพวกอื่นอีก ซึ่งประสบความสำเร็จหลังจากปฏิบัติตามหลักแห่งภูมิ10 ในความก้าวหน้าของพระโพธิสัตว์ แต่ไม่ว่าเขาจะอยู่เหนือความคิดปรุงแต่งเหล่านั้นได้ด้วยทางที่ยาวหรือสั้นก็ตาม ผลที่ลุถึงก็มีแต่สิ่งเดียว คือภาวะแห่งสภาวะอย่างหนึ่งเท่านั้น ที่แท้ไม่มีการบำเพ็ญบุญและการทำให้เห็นแจ้งอะไรที่ต้องทำ คำพูดที่ว่าไม่มีอะไรที่ต้องลุถึงนั้น มันไม่ใช่คำพูดพล่อยๆ แต่เป็นความจริง ยิ่งกว่านั้นไปอีก ไม่ว่าเธอจะประสบความสำเร็จตามความมุ่งหมายของเธอได้ด้วยเวลาชั่วความรู้สึกแวบเดียว หรือตลอดเวลาอันยาวนานแห่งการบำเพ็ญตามหลักแห่งภูมิทั้ง10ของความก้าวหน้าของพระโพธิสัตว์ก็ตาม ผลที่ได้รับก็จะเป็นอย่างเดียวกัน เพราะภาวะแห่งสภาวะอันนี้เป็นสิ่งซึ่งไม่มีอันดับลดหลั่น เพราะฉะนั้นวิธีอย่างหลังจึงเป็นวิธีที่ทำให้เสียเวลาเป็นกับกับด้วยต้องทนทุกข์และพากเพียรเปล่าๆโดยไม่จำเป็น การสร้างสมความดีและความชั่วทั้งสองอย่างนี้เนื่องมาจากความยึดมั่นถือมั่นต่อรูปธรรม ผู้ที่ยึดมั่นในรูปธรรม ซึ่งทำความชั่วจะต้องทนรับการเกิดแล้วเกิดอีกด้วยประการต่างๆอย่างไม่จำเป็น ส่วนผู้ที่ยึดมั่นในรูปธรรมซึ่งทำความดีก็ทำตัวเองให้ตกลงไปเป็นทาสของความพยายาม มันจะเกิดความรู้สึกว่าตนเป็นผู้ขาดแคลนอยู่เสมอโดยเท่าเทียมกันอย่างไม่มีที่มุ่งหมาย ในทั้งสองกรณีนั้นมันจะเป็นการดีเสียกว่าถ้าหากว่าเขาจะทำให้เกิดความเห็นแจ้งในตนเองอย่างฉับพลัน และในการที่จะยึดหลักธรรมอันเป็นหลักมูลฐานของสัตว์ทั้งหลายดังที่กล่าวแล้ว หลักธรรมที่กล่าวนี้ก็คือจิต ซึ่งถ้านอกไปจากนั้นแล้วก็ไม่มีหลักธรรมใดๆเลย และจิตนี่แหละคือหลักธรรม ซึ่งถ้านอกไปจากนั้นแล้วมันก็ไม่มีจิต จิตนั้นโดยตัวมันเองก็ไม่ใช่จิต แต่ถึงกระนั้นมันก็ยังไม่ใช่จิต การที่กล่าวว่าจิตนั้นไม่ใช่จิตดังนี้นั่นแหละ ย่อมหมายความถึงสิ่งบางสิ่งซึ่งมีอยู่จริง ขอให้มีความเข้าใจอย่างนิ่งเงียบเถิดไม่มีอะไรมากไปกว่านั้น จงเลิกละการคิดและการอธิบายเสียให้หมดสิ้น เมื่อนั้นเราอาจจะกล่าวได้ว่า คลองแห่งคำพูดได้ถูกตัดขาดไปแล้วและพฤติการของจิตก็ถูกเพิกถอนขึ้นโดยสิ้นเชิงแล้ว จิตนั้นคือพุทธโยนิอันบริสุทธิ์ที่มีประจำอยู่แล้วในคนทุกคน สัตว์ซึ่งมีความรู้สึกนึกคิดกระดุกกระดิกได้ทั้งหมดก็ดี และพระพุทธเจ้าพร้อมทั้งพระโพธิสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงก็ดี ล้วนแต่เป็นของสิ่งหนึ่งแห่งธรรมชาติอันหนึ่งนี้เท่านั้น และไม่แตกต่างกันเลย ความแตกต่างทั้งหลายเกิดขึ้นจากความคิดผิดๆเท่านั้น และย่อมนำไปสู่การก่อสร้างกรรมทั้งหลายทั้งปวงทุกชนิดไม่มีหยุด ธรรมชาติแห่งความเป็นพุทธะดั้งเดิมของเรานั้น โดยความจริงอันสูงสุดแล้วเป็นสิ่งที่ไม่มีความหมายแห่งความเป็นตัวตนแม้แต่สักปรมาณูเดียว สิ่งนี้เป็นความว่างเป็นสิ่งที่มีอยู่ในที่ทุกแห่งสงบเงียบและไม่มีอะไรเจือปน มันเป็นสันติสุขที่รุ่งเรืองและเร้นลับ แล้วก็หมดกันเพียงเท่านั้นเอง จงเข้าไปสู่สิ่งนี้ให้ลึกซึ้งโดยการลืมตาต่อมันด้วยตัวเธอเองเถิด สิ่งซึ่งอยู่ตรงหน้าเธอนั่นแหละคือสิ่งสิ่งนั้น ในอัตราที่เต็มที่ทั้งหมดทั้งสิ้นของมันและสมบูรณ์ถึงที่สุดแล้ว ไม่มีอะไรนอกไปจากนี้อีกแล้ว ถึงแม้เธอได้ก้าวไปจนถึงความเป็นพุทธะโดยผ่านทางภูมิทั้ง10แห่งความก้าวหน้าของพระโพธิสัตว์ ทีละขั้นทีละขั้นไปตามลำดับ จนกระทั่งวาระสุดท้าย และเธอได้รู้ถึงความรู้แจ้งเต็มที่โดยแวบเดียวก็ตาม เธอก็จะเพียงแต่ได้เห็นแจ้งซึ่งธรรมชาติแห่งความเป็นพุทธะอันนั้น ซึ่งที่แท้ก็ได้มีอยู่ในตัวเธอเองแล้วตลอดเวลา การปฏิบัติก้าวหน้าตามลำดับดังกล่าวแล้วทั้งหมดของเธอนั้น ก็หาได้เป็นการเพิ่มอะไรให้แก่สิ่งสิ่งนี้ไม่เลยแม้แต่หน่อยเดียว ในที่สุดเธอก็จะมองเห็นว่าการบำเพ็ญบุญและผลที่เธอจะได้รับมาตลอดเวลาเป็นกับกับนั้น ไม่มีอะไรมากไปกว่าการกระทำในความฝันอันไร้ตัวจริง นั่นแหละคือข้อที่ว่า ทำไมพระตถาคตจึงตรัสว่า โดยแท้จริงแล้วเราตถาคตไม่ได้รู้ถึงอะไรจากการตรัสรู้ที่สมบูรณ์และไม่มีอะไรยิ่งกว่า ถ้ามีอะไรที่ได้รู้ถึงแล้วพระพุทธเจ้าทีปังกรก็จะไม่ทรงทำการพยากรณ์เกี่ยวกับเรา ดังนี้ พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่า ธรรมสภาวะนี้เป็นสิ่งซึ่งไม่มีทางที่จะถูกแยกเป็นฝักฝ่ายโดยเด็ดขาด เช่นไม่เป็นของสูงหรือของต่ำ และมันมีชื่อว่าโพธิ สิ่งนี้คือจิตล้วนๆที่กล่าวแล้วนั่นแหละ มันเป็นสิ่งที่ให้กำเนิดของทุกๆสิ่ง และไม่ว่าจะปรากฏออกมาเป็นแม่น้ำและภูเขาในโลกซึ่งมีรูปร่างหรือเป็นสิ่งอื่นที่ไม่มีรูปร่างหรือเป็นสิ่งที่ซึมแทรกอยู่ทั่วสากลโลกก็ตาม มันก็ยังเป็นสิ่งซึ่งไม่มีทางที่จะถูกแยกเป็นฝักฝ่ายโดยเด็ดขาดอยู่นั่นเอง ไม่มีทางที่จะเกิดสมญานามต่างๆเช่นสมญาว่าตัวเองหรือผู้อื่นขึ้นมาได้เลย จิตล้วนๆนี้ซึ่งเป็นที่กำเนิดของสิ่งทุกสิ่งย่อมส่องแสงอยู่ตลอดกาลและส่องความสว่างจ้าแห่งความสมบูรณ์ของมันเองลงบนสิ่งทั้งปวง แต่ชาวโลกไม่ประสีประสาลืมตาต่อมันไปมัวเข้าใจเอาแต่สิ่งซึ่งทำหน้าที่ดูทำหน้าที่ฟังทำหน้าที่รู้สึก และทำหน้าที่คิดนึกว่านั่นแหละคือจิต เขาเหล่านั้นถูกการดูการฟังการรู้สึกและการนึกคิดของเขาเองทำเขาให้ตาบอดเขาจึงไม่รู้สึกต่อแสงอันสว่างจ้าของสิ่งซึ่งเป็นต้นกำเนิดทางฝ่ายจิต ถ้าเขาเหล่านั้นจะเพียงแต่ได้ขจัดความคิดปรุงแต่งเสียชั่วแวบเดียวเท่านั้น สิ่งซึ่งเป็นต้นกำเนิดของสิ่งทั้งปวงดังที่กล่าวนั้นจะแสดงตัวมันเองออกมาทันที เหมือนดวงอาทิตย์ที่โผล่ขึ้นมาท่ามกลางที่ว่างและส่องสว่างทั่วจักรวาล โดยปราศจากสิ่งบดบังและขอบเขต เพราะฉะนั้นถ้าพวกเธอซึ่งเป็นนักศึกษาเรื่องทางทางโน้น มุ่งทำความก้าวหน้าโดยการดูการฟังการรู้สึกและการคิดนึกอยู่ เมื่อถูกหลอกโดยสัญญาต่างๆของเธอเองเสียแล้ว ทางที่เธอจะเดินตรงไปยังจิตโน้นก็จะถูกตัดขาดออก และเธอก็จะหาทางเข้าไม่พบ พวกเธอจงเพียงแต่มองให้เห็นชัดว่า แม้จิตจริงแท้นั้นจะเป็นสิ่งที่ถูกกล่าวรวมอยู่กับสัญญาเหล่านี้ก็ตาม มันก็ไม่ได้ตั้งอยู่ในฐานะเป็นส่วนประกอบของสัญญาเหล่านี้ แต่ก็ไม่ได้แยกออกไปต่างหากจากสัญญาเหล่านี้ เธอไม่ควรตั้งต้นการใช้เหตุผลไปจากสัญญาเหล่านี้ หรือยอมให้มันก่อความคิดปรุงแต่งขึ้นมา แม้กระนั้น เธอก็ไม่ควรแสวงหาจิตหนึ่งนั้นในที่ต่างหากไปจากสัญญาเหล่านั้น หรือละทิ้งสัญญาเหล่านั้นเสีย ในการคิดค้นธรรมนั้นของเธอ พวกเธออย่าเก็บมันไว้ และอย่าทิ้งมันเสีย หรือพวกเธออย่าอยู่ในมัน และอย่าแยกไปจากมัน เบื้องบนก็ตาม เบื้องล่างก็ตาม และรอบๆตัวเธอก็ตาม สิ่งทุกสิ่งย่อมมีอยู่เองตามปกติ เพราะว่าไม่มีที่ไหนที่อยู่ภายนอกขอบวงของพุทธะหรือจิตนั้น เมื่อชาวโลกได้ฟังคำกล่าวว่า พระพุทธเจ้าทั้งหลายย่อมทรงถ่ายทอดธรรมคือจิต เขาก็พากันเหมาเอาว่ามีอะไรบางสิ่งซึ่งจะต้องลุถึงหรือเห็นแจ้งต่างหากไปจากจิต และเพราะเหตุนั้น เขาจึงใช้จิตเพื่อการแสวงหาธรรม โดยไม่รู้เลยว่า จิตและธรรมซึ่งเป็นสิ่งที่เขาพากันแสวงหานั้นเป็นสิ่งสิ่งเดียวกัน จิตไม่ใช่สิ่งซึ่งอาจนำไปใช้แสวงหาสิ่งอื่นนอกจากจิต เพราะถ้าทำดังนั้น แม้เวลาล่วงไปแล้วเป็นล้านล้านกัป วันแห่งความสำเร็จก็ยังไม่โผล่มาให้เห็นอยู่นั่นเอง การทำตามวิธีนั้นไม่สามารถจะนำมาเปรียบกันได้กับวิธีแห่งการขจัดความคิดปรุงแต่งโดยฉับพลัน ซึ่งนั่นแหละคือตัวธรรมอันเป็นหลักมูลฐาน เหมือนอย่างว่านักรบคนหนึ่ง เขาลืมไปว่าได้ประดับไข่มุกของตนไว้ที่หน้าผากตัวเองเรียบร้อยแล้ว กลับเที่ยวแสวงหามันไปในที่ทุกแห่ง เขาอาจจะเที่ยวหาไปได้ทั่วทั้งโลก แต่ก็มิอาจจะพบมันได้ แต่ถ้าเผอิญมีใครสักคนหนึ่ง ซึ่งรู้ว่านักรบคนนั้นทำผิดอยู่อย่างไร แล้วไปชี้ไข่มุกที่หน้าผากของเขาให้เขาเห็น นักรบคนนั้นก็จะเกิดความรู้แจ้งขึ้นในทันทีทันใดนั้นว่า ไข่มุกได้อยู่ที่นั่นแล้วตลอดเวลา ข้อนี้ฉันใด เรื่องของพวกเธอก็เป็นฉันนั้น คือถ้าพวกเธอซึ่งเป็นนักศึกษาเรื่องทางทางโน้น กำลังสำคัญผิดเกี่ยวกับจิตจริงแท้ของเธอเอง คือจับฉวยความจริงไม่ได้ว่า จิตนั่นแหละคือพุทธะดังนี้แล้ว พวกเธอก็จะต้องเที่ยวแสวงหาพุทธะนั้นไปในที่ทุกหนทุกแห่ง เฝ้าสารวนอยู่กับการบำเพ็ญวัดปฏิบัติและการเก็บเกี่ยวผลของการปฏิบัติมีประการต่างๆมัวหวังอยู่แต่การที่จะลุถึงซึ่งความรู้แจ้งโดยการปฏิบัติที่ค่อยๆคืบค่อยๆคลานไปด้วยอาการเช่นนี้เท่านั้น แต่แม้ว่าจะได้แสวงหาด้วยความขยันขันแข็งอยู่ตลอดเวลาเป็นกับกับ พวกเธอก็ไม่สามารถลุถึงทางทางโน้นได้เลย วิธีการอย่างนี้ไม่อาจนำมาเปรียบเทียบกันได้กับวิธีการชนิดฉับพลัน กล่าวคือการขจัดความคิดปรุงแต่ง โดยอาศัยความรู้อันเด็ดขาดว่าไม่มีอะไรเลยที่จะตั้งอยู่อย่างไม่ต้องแปรผัน ไม่มีอะไรเลยที่จะอิงอาศัยได้ ไม่มีอะไรเลยที่จะมอบความไว้วางใจได้ ไม่มีอะไรเลยที่ควรจะเข้าไปอยู่อาศัย ไม่มีอะไรเลยที่ตั้งอยู่ในฐานะเป็นผู้กระทำหรือผู้ถูกกระทำมันต้องโดยการป้องกันไม่ให้ความคิดปรุงแต่งเกิดขึ้นมาได้เท่านั้นที่พวกเธอจะสามารถรู้แจ้งเห็นจริงต่อโพธิ และเมื่อเธอทำได้ดังนั้น เธอก็จะเห็นแจ้งต่อพุทธะซึ่งมีอยู่ในจิตของเธอเองตลอดเวลาได้จริง ความดิ้นรนตลอดเวลาเป็นกับกับเหล่านั้นจะพิสูจน์ตัวมันเองให้เห็นว่าเป็นความภาคเพียรที่เสียแรงเปล่าอย่างมหึมา เปรียบเหมือนกับเมื่อนักรบผู้นั้นได้พบไข่มุกของเขาแล้วเขาก็เพียงแต่ค้นพบสิ่งซึ่งแขวนอยู่ที่หน้าผากของเขาเองมาตลอดเวลาแล้วเท่านั้น และเหมือนกับการพบไข่มุกของเขานั่นเองที่แท้ก็ไม่มีอะไรที่ต้องทำเกี่ยวกับความเพียรของเขาที่ไปเที่ยวค้นหามันอยู่ทุกหนทุกแห่งเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าโดยแท้จริงแล้วเราตถาคตไม่ได้ลุถึงผลอะไรจากการตรัสรู้ที่สมบูรณ์และที่ไม่มีอะไรอื่นยิ่งกว่า โดยทรงเกรงว่าประชาชนจะไม่เชื่อคำตรัสข้อนี้ พระองค์จึงทรงดึงความสนใจมายังสิ่งซึ่งมนุษย์เห็นได้โดยการเห็นห้าวิธี และสิ่งซึ่งมนุษย์พูดกันอยู่แล้วด้วยการพูดห้าวิธีดุจกัน ดังนั้นคำกล่าวนี้จึงไม่ใช่คำพูดพล่อยๆแต่ประการใดเลย แต่ได้แสดงถึงสัจจะอันสูงสุดทีเดียว นักศึกษาทางโน้นควรจะแน่แก่ใจว่าธาตุทั้งสี่ที่ประกอบกันขึ้นเป็นร่างกายนั้น ไม่ได้ทำให้เกิดมีตัวตนขึ้นมาได้ และตัวตนก็ไม่ใช่เป็นความมีอยู่จริง และเพราะว่ามันว่างจากข้อเท็จจริงอันนี้เองทำให้ลงสันนิษฐานได้ว่า ร่างกายนั้นไม่ใช่ทั้งตัวตนไม่ใช่ทั้งความมีอยู่จริง ยิ่งไปกว่านั้นอีกส่วนประกอบห้าส่วนซึ่งประกอบกันขึ้นเป็นจิตตามที่รู้กันอยู่ทั่วไป ก็ไม่ก่อให้เกิดตัวตนหรือความมีอยู่จริงขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นจึงสันนิษฐานลงไปได้ว่าจิตซึ่งเรียกกันว่าตัวตนนั้นไม่ได้เป็นทั้งตัวตนหรือทั้งความมีอยู่จริง อวัยวะแห่งอายตนะทั้งหกรวมสมองอยู่ด้วยพร้อมทั้งสัญญา6อย่างและอารมณ์6ชนิดของสัญญานั้น ซึ่งได้ก่อให้เกิดโลกทางอายตนะขึ้นมานี้ ก็เป็นสิ่งที่ต้องได้รับการทำความเข้าใจในทำนองเดียวกันกับที่กล่าวนั้น สิ่งทั้ง18สิ่งซึ่งเนื่องด้วยอายตนะดังที่กล่าวแล้วนั้นจะโดยแยกกันหรือรวมกันก็ตามย่อมเป็นของว่าง มันมีอยู่แต่จิตต้นกำเนิดซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ถูกจำกัดในทุกทิศทุกทางและประกอบด้วยความไม่มีอะไรเจือปนอย่างเด็ดขาด ตามที่กล่าวมาแล้วนี้ย่อมมีการกินอย่างมีกิเลสตัณหาและการกินอย่างมีสติปัญญา เมื่อร่างกายซึ่งประกอบอยู่ด้วยธาตุทั้งสี่กระวนกระวายอยู่เพราะความบีบคั้นของความหิวและเธอต้องให้อาหารแก่มัน ถ้าปราศจากความละโมบก็เรียกว่าเป็นการกินอย่างมีสติปัญญา ในทำนองที่ตรงกันข้ามถ้าเธอมีความยินดีอย่างตะกละในอาหารที่มีความสะอาดและรสอร่อยก็ชื่อว่าเธอยอมให้มีการแบ่งแยกเป็นฝักฝ่ายอันเป็นความรู้สึกที่เกิดจากความเข้าใจผิดขึ้นมาแล้ว การที่เพียงแต่มุ่งจะปรนเปรออวัยวะทางรสโดยปราศจากการรู้แจ้งว่าเมื่อไรหรือเพียงไหนเป็นการบริโภคที่เพียงพอแล้วนั่นแหละ คือการบริโภคอย่างมีกิเลสตัณหา